เราจะเลิกทำสื่อสิ่งพิมพ์ดี
คือไม่ต้องพิมพ์ออกมาเป็นกระดาษแล้ว
ใช่เพราะว่าด้วยทั้งเรื่องของต้นทุน
อืม
ทั้งเรื่องของการเข้าถึงอะไรเงี้ยครับ
อืม
การทำกระดาษมันค่อนข้างลำบากซึ่งที่เห็นชัดเจนแล้วก็เป็นข่าวค่อนข้างใหญ่มากเมื่อสัก2 ปีที่แล้วก็คือ PC Magazine
อืมอืม
ค่ะ
เลิกทำฉบับพิมพ์
ครับ
แล้วก็มาทำเป็นฉบับออนไลน์เต็มตัว
อืม
อะไรเงี้ยเพราะว่าต้นทุนถูกกว่า
อืม
ค่าโฆษณาดีกว่าอะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็จะเป็น ยุคใกล้ๆปัจจุบันแล้วพอจากนั้นก็คือ
ครับ
มันก็จะเริ่มมีการที่ข่าว ไปเชื่อมโยงกับอุปกรณ์ที่ใช้ในการ อ่านโดยเฉพาะ
อืม
ซึ่งก็จะเป็นยุคที่แบบยุคหลังเน็ตบุ๊กอีกครับเพราะว่ายุคที่พูดมาก่อนหน้านี้ทั้งหมดเนี่ยทุกอย่างจะอยู่บนคอมพิวเตอร์ต้องเป็นมี
ครับ
คอมพิวเตอร์ต้องมีจอที่ค่อนข้างใหญ่พอสมควรที่จะได้
ใช่ คือต้องมีคอมพิวเตอร์ถึงจะอ่านได้หรือว่าถ้าเป็นมือถือก็คืออ่านการอ่านผ่านเบราว์เซอร์
ใช่ครับคือจริงๆแล้วมันมียุคที่ไม่ต้องพึ่งคอมพิวเตอร์คือยุคของพวกอวังโกอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่า มันก็ยังด้วยข้อจำกัดหลายๆอย่างอย่างเช่นว่า เรื่องของจอเรื่องของ แบตเตอรี่เรื่องของ มาตรฐาน มันยังไม่ค่อยชัดเจนแต่ว่าพอมาในยุคหลังเมื่อสักปี2 ปีที่ผ่านมา
ครับ
ตั้งแต่ Amazon ปล่อย Amazon Kindle ออกมาครับ
อืม
มันเริ่มทำให้ ความฝันที่จะไม่ต้องมีหนังสือเก็บเป็น หมายถึงว่าไม่มีหนังสือจริงๆเก็บไว้ไม่ให้เพื่อลดพื้นที่แล้วก็ ความฝันที่จะพกหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ไปอ่านได้ไปไหนมาไหนได้มันทำได้ง่ายขึ้น
ครับ
คือจริงๆแล้วก่อน Kindle เนี่ยมัน Sony เขาก็ทำ Sony Reader ออกมา แต่ก็แบบ ไม่ค่อย ชัดเจนนักเพราะว่าที่ Sony ทำออกมาเนี่ยมัน ไม่ครบลูป คือ Sony ไม่ได้ขายคอนเทนต์ Sony ขายแต่เครื่องอย่างเดียวแล้ว
แล้วไม่มีใครสร้างคอนเทนต์ขึ้นมา support
ใช่คอนเทนต์มันก็หาลำบากเลยเพราะฉะนั้นไอ้สภาพแวดล้อมมันไม่ครบวงจรอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืมอืม
อืม
แต่ว่าตั้งแต่มี Kindle มาเนี่ยคือ Kindle เนี่ยทำให้ ผมมองว่าการมาของ Kindle ทำให้ สิ่งพิมพ์ digital ที่เป็นสิ่งพิมพ์จริงๆนะครับอันนี้ยังไม่พูดถึงเพลงหรือว่าหนังนี่ครับ
อืม อืม
มันมีที่ของมันชัดเจนยิ่งขึ้นว่ามันจะควรจะต้องไปยังไง
อืม
ทีนี้อันนี้ผมพูดถึงฝั่งที่เป็นแบบข่าวเป็นชิ้นๆ พวกบทความเป็นชิ้นอะไรแต่ว่ามันก็ยังมีอีกทางหนึ่งคือที่เป็นหนังสือ
ครับ
เป็นเล่มๆใหญ่ๆครับซึ่ง หนังสือเล่มใหญ่ๆมันก็จุดเริ่มต้นมันก็คล้ายๆกับตั้งแต่สมัย ของสิ่งพิมพ์ชิ้นเล็กๆเนี่ยคือตั้งแต่พอมีคอมพิวเตอร์เนี่ย เขาก็จะเริ่มคิดว่าจะทำไงให้หนังสือเป็นเล่มๆกลายเป็นอยู่ในรูปแบบ digital ได้เพื่อให้เก็บได้ง่ายเข้าถึงได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
มันก็เริ่มมีแบบโปรเจกต์กูเทนเบิร์กครับ กูเทนเบิร์กนี่เป็นชื่อของอะไรนะคนคิดเรื่องพิมพ์
เขาเรียกว่าแท่นพิมพ์แท่นแรก
ใช่ครับ
เป็นผู้ประดิษฐ์แท่นพิมพ์
ของโลก แท่นพิมพ์กูเท
ใช่ครับ
อืม
นเบิร์กเป็นแท่นพิมพ์นี่โหทุกพูดอะไรถึงเก่าๆ sresuda มาทันทีวิชาวารสาร
นี่วิชา ไท
ทำไมพี่ตายรู้เรื่องเก่าเยอะจัง
ศาสตร์
ไทโปครับวิชาไทโป
ไม่ดิฉันท็อปค่ะ
โอ้ท็อปไทโปเหรอฮะอื
อ๋อ
ม
อ่ะต่อค่ะแม่
ก็คือโปรเจกต์กูเทนเบิร์กก็เป็นโปรเจกต์ที่ตั้งใจที่จะ
กูเทนเบิร์กครับ
ทำหนังสือที่หลุดลิขสิทธิ์แล้วให้ กลายเป็นรูปแบบ digital ทั้งหมดนะครับ
อืม
ทีนี้พอมีโปรเจกต์กูเทนเบิร์กแล้ว มันก็จะเริ่มมีแบบ ยุคนั้นก็จะมีแบบว่าสแกนหนังสือให้อ่านกันอะไรเงี้ยครับแต่
อืม
ครับ
ก็มีปัญหาในเชิงเทคนิคอยู่แล้วว่าหนังสือที่สแกนมามัน search ไม่ได้มันทำอะไรไม่ได้จัด format ไม่ได้ครับเราก็ต้อง เอาไปชัดใส่ในอุปกรณ์ พกพาไม่ได้
อืม
มันก็เริ่มมันก็จะเริ่มมีแบบ โซนี่ก็ออก Sony Reader ออกมา
ค่ะ
อืม
แล้วก็พอช่วง Sony Reader ออกมาเนี่ยมันก็จะเริ่มมีแบบ พ่อค้าคนกลางที่เริ่มไปติดต่อพวกหนังสือพวกนิตยสาร มาทำให้หนังสือนิตยสารพวกนั้นเนี่ยอย่างเช่นพวก GQ พวก หนังสือหัวเมืองนอกทั้งหลายครับ
อืม
อืม
ให้กลายมาเป็นรูปแบบของ digital ซึ่งมันก็จะมีซึ่งที่จะค่อนข้างจะดังพอสมควรก็น่าจะเป็น Zinio ครับ
ค่ะ
ZINIO ที่ True เคยเอามาทำอยู่พักหนึ่งครับเป็น digital หนังสือแล้วก็เลิกทำไปแล้วอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วพอหลังจากยุค Zinio คือยุคของ Zinio เนี่ยมันก็จะเริ่มแตกต่างจาก ยุคที่สแกนหนังสือแล้วคือว่าการอ่านกับ Zinio เนี่ยมันจะต้องใช้ ซอฟต์แวร์เฉพาะ
อืม
มีการป้องกัน การ Copy มี DRM ติดมาอะไรเงี้ยครับ
ครับ
มันก็จะแบบว่ามีข้อจำกัดพอสมควร แล้วพอหลังจาก Zinio แล้วมันก็จะมีผู้เล่นอีกกลุ่มหนึ่งที่ค่อนข้างชัดเจนคือ Google Books โผล่ออกมา
อืม
ซึ่งความตั้งใจของ Google Books ก็คือ ทำตาม mission ของ Google ครับคือทำให้ข้อมูลในโลกนี้เข้าถึงได้ง่ายๆ
อืม
อืม
จากทุกที่ก็คือ สแกนหนังสือ
ครับ
ทำให้มัน ค้นหาได้ด้วย
อืม
แล้วก็จะเป็นหนังสือเก่าๆแล้วยิ่งสมัยนี้ Google Books ก็สามารถค้นหาพวกนิตยสารเก่าๆได้อะไรเงี้ยครับ
อืม
แต่ก็ยังไม่มีความชัดเจนเรื่องว่าจะขายยังไง
อ่า
แล้วคือพอหลังจาก Google Books เปิดตัวมาสักพักนึงเนี่ยเขาก็จะแบบ เริ่มมีปัญหากับเจ้าของลิขสิทธิ์อะไรเงี้ยครับ
ครับ
ว่าจะจัดการยังไง Google Books ก็เลยเปลี่ยน กำลังจะเปิด บริการใหม่ชื่อ Google Edition นะครับ ซึ่ง Google Edition เนี่ยก็จะทำตัวเป็นพ่อค้าคนกลางขายหนังสือ digital
อืม
ทั้งขายปลีกและขายส่งเนี่ยครับก็หักหัวคิวไปซึ่งมันก็เริ่มชัดเจนเพียงแต่ว่าในระหว่างที่
ครับ
Google Books กับ Google Edition โผล่มาเนี่ยยุคนั้นมันก็จะเป็นยุคที่ Kindle เปิดตัวพอดี
อืม
แล้วก็ อย่างที่ผมบอกตอนแรกคือ Kindle เนี่ยมันสามารถเชื่อมกับ ข่าวชิ้นเล็กๆบทความชิ้นเล็กๆได้อะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
ซึ่งแต่ว่า Kindle เนี่ยมันขายโดย Amazon ซึ่ง Amazon มันขายเป็นร้านขายหนังสือ ขายที่ใหญ่ที่สุดเพราะฉะนั้น
อืม
พอ Kindle มาเนี่ยมันประกอบจิ๊กซอว์ทุกตัวหมดเลยครับคือข่าวชิ้นเล็กๆที่เมื่อก่อน ไม่รู้จะเก็บตังค์ยังไง
อืม
ก็เก็บตังค์ด้วยวิธี subscribe ผ่าน Kindle
อืม
แต่ว่าเดือนละ90 99 เซนต์อะไรเงี้ยครับ ส่วน Google Books ที่เมื่อก่อนมันไอตัวหนังสือมันมาเป็นแบบเป็นไฟล์กระจัดกระจายแยกนู่นแยกนี่ต้องการซอฟต์แวร์เฉพาะ มีDRM อะไรเงี้ยครับ มันก็ ไม่ตอบโจทย์ว่าเราทำยังไงถึงจะเอาไปอ่านบนรถไฟอ่านบนเครื่องบินอ่านบนรถเมล์ได้ครับพอ
ค่ะ
Kindle มาปุ๊บ จิ๊กซอว์พวกนี้ประกอบหมดเรียบร้อยว่าหนังสือก็เอาไปอ่านที่ไหนก็ได้
อืม
คนขายหนังสือก็ขายง่าย ไม่ต้องเสีย พื้นที่เก็บอะไรเงี้ยครับ
อืม
แล้วคนซื้อก็ซื้อง่าย
ครับ
เพราะว่าพอ Kindle มามันซื้อผ่าน ออนไลน์ได้ซื้อจากที่ไหนก็ได้ครับ
ค่ะ
แล้ว ไอ้ข่าวชิ้นเล็กๆก็ สามารถหารายได้ได้ด้วยจากการ subscribe อะไรเงี้ยครับซึ่งทุกวันนี้ผมถ้าจะอ่าน
อืม
slash dot แบบหมายถึงว่าเว็บ พวกบล็อกดังๆอะไรเงี้ยครับก็ต้องไปซื้อผ่าน Kindle เอา เพราะฉะนั้น มันเลยทำให้ วิถีของการเดินของพวก Digital Publishing เนี่ยผมคิดว่า มันทำให้ชัดเจนขึ้นว่าจะต้องไปยังไงแล้วก็ อนาคตมันจะเป็นยังไงครับ ซึ่งทุกวันนี้พอ
อืม
Kindle เปิดตัวเปิด Kindle เป็นเครื่องออกมาขายเนี่ย
ครับ
มันก็จะมีแบบ
อืม
Kindle บน iPhone Kindle บน PC Kindle บน Mac เนี่ย แล้วพอหลังจาก Kindle เปิดตัวปุ๊บมันก็จะมีแบบ ทุกคนหมายถึงว่าหลายๆเจ้าเนี่ยก็จะมุ่งมาทางวิธีการทำให้เกิดอุปกรณ์สำหรับอ่านหนังสือโดยเฉพาะอย่างเช่น Sony Reader เปิดตัวใหม่ที่
อืม
ค่ะ
เอามาสู้ Kindle ความจุมากกว่าจอดีกว่าอะไรเงี้ยครับแล้วก็มี Nook
ครับ
Nook นี่เป็น ตัว อ่านหนังสือของร้านหนังสือเหมือนกัน
ครับ
แต่ว่าก็มาดีกว่า Kindle คือจอ
เป็นสี
มีจอสองจออะไรเงี้ยครับจอข้างบนไว้อ่านแล้วจอข้างล่างไว้เป็นแบบเป็นเมนูเลื่อนไปเลื่อนมาได้แล้วก็รันบน
อ๋อ
Android
อืมครับ
แล้วพอมี Nook ก็จะมีแบบ มีของยี่ห้ออื่นที่กำลังทยอยเปิดตัวออกมาอย่างเงี้ยครับ
อืม
หรือว่าอย่าง CrunchPad
ครับ
หรือว่า Apple Tablet ที่
เป็นข่าวลือกันอยู่ตอนนี้ฮะ
เป็นข่าวลืออยู่เขาก็มองว่าเนี่ยมันจะมาเติมเต็มเรื่องของพวก การอ่านออนไลน์การอ่านแบบพกพาได้นะครับ ซึ่งถ้ามองลึกอีกนอกจากไอ้พวกเครื่องอ่านแล้วเนี่ยก็จะมีแบบพวก สิ่งพิมพ์อยู่แล้วที่เขาก็ เตรียมตัวขายนิตยสารออนไลน์อย่างเช่น
อืม
Time Warner Time Warner ก็กำลังเตรียมตัวจะขายนิตยสารออนไลน์เหมือนกันแล้วก็ จะมียักษ์ใหญ่สิ่งพิมพ์ของอเมริกาอะไรเงี้ยครับ
ครับ
เขาก็จับมือกันเป็นพันธมิตรแล้วก็ กำลังจะเปิดบริษัทใหม่ เพื่อจัดการเรื่องนิตยสารออนไลน์โดยเฉพาะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าคือ